กนกรีวิววันนี้ขอเอาใจเกษตรกร หรือเจ้าของสวนที่ต้องการดูแลพื้นที่เอง ด้วยเครื่องตัดหญ้า Starway ใบตัดเหล็ก โครงอลูมิเนียม ระบบสตาร์ทเบาเครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะ ประกอบง่ายๆ แค่นำก้านมาต่อกับมอเตอร์และขันน็อตให้แน่น จากนั้นใส่แฮนด์เข้ากับประจับแฮนด์ทั้งสองข้างและขันน็อต ต่อมาต่อหูเกี่ยวสายสะพายเข้ากับแคลมล็อกกันก้านหมุนฟรี ตามมาด้วยการ์ดกันกระแทกและสุดท้ายใบตัดเหล็ก อย่าลืมขันน็อตล็อกให้แน่น ในส่วนของน้ำมันใช้น้ำมัน ทู ที ผสม เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ได้เลย วิธีสตาร์ทเครื่องง่ายๆ แค่สับสวิตช์ตรงชุดคันเร่งลง และสับสวิตช์คาร์บูเรเตอร์ลงเช่นกัน จากนั้นดึงรอกสตาร์ทได้เลย เห็นเครื่องแรงแบบนี้แต่น้ำหนักเบาสะพายหลังได้สบาย จากเกษตรกรมืออาชีพหรือเจ้าของสวนที่ต้องการดูแลพื้นที่เองก็เหมาะ เพราะตัดหญ้าได้ทุกพื้นที่ เปลี่ยนที่รกให้โล่งในเครื่องเดียว ของดีแบบนี้ราคาประหยัดแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น